สุกแกงฮ้อน
มัน
ไม่ เบียร์นะ จวด
มาปะ พูดเบิร์ดแล้ววะ
นี่นี่นี่
เหลือยังไง
มึงถึงแล้วมึงกับกูเชียว
เอาเพื่อน ลองเสียง นี่เลยแก สบายดี มื้อนี้ลงมา Pomona birthday เซียว มา สบายดีเพื่อนๆโอ้
เฮ้ยเลยเชียว
ว่าคิดว่า เมายังเมาซามาเลย
เมารักจ้า
เมาลักเหรอ
เอ้ยมากับใครวะนี่
อูเบอร์มาส่ง
โอเวอร์โอเมนวะ
เออ birthday ว่าไม่ใส่
เอามาได้มาได้
สบายดี โอ้เห็นหน้าเห็นตาสบายดีโอ้ไหว้สวยจังเลย
อย่าพูดไทยสิพูดไทยสิไทย
ลาบเป็ดอยู่ไหนอันนี้แกงเป็ด
ขอเสียง Happy birthday โอ้โหจะได้มาจะได้เซี่ยว
มาดิครับ
มาเนี่ยปิ้งเป็ดปิ้งเป็ด ปิ้งเป็ดเด้อ จะได้ป้าบุญลองทานดูสิ
มันยังมาเต็มนะอันนี้มันยังมาเต็ม
Happy birthday
Thank you, thank you, thank you. ลาบเป็ดไปเจอ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
เฮ้ยไม่ไม่เจอกันนาน
มาเจอกันนาน
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
โอ้คืนนี้ก็
มามาเลย
กินได้
ปิ้งเป็ดปิ้งปลา
สบายดีไหมครับแม่
ซูเปอร์โบบ้านเพิ่นนะฮะที่นา
บ่ได้อยู่บ่ได้อยู่
บ่ได้อยู่อ่ะ
เออ
น้องมือ
โอ้เพิ่นสิเมือลาวเลย
แม่นเหรอ
เออสบายลาวสบายดี
สวัสดี
เห็นหน้าเห็นตามีแต่กินกับกินแซ่บว่าป้าป้า
เมื่อเมื่อเมื่อเครื่องเดียวบ่ได้บ่เพีย ฮะเมื่อเครื่องเดียวบ่ได้บ่
โอ้หอมขนาดปิ้งเป็ดนี่นะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อปิ้งเป็ดเด้อมื้อนี้น่ะ
เสียที่แต่มันดำเนาะ
เอาเข้าแล้วนะ
จะได้เชี่ยว
ยูทูบเป็นยูทูบเป็น
มวยในตาย
ไอ้เชียว
อยู่ดีมี
หาจะออกบ้านมะนาวอะไร
จะได้เพื่อนเป็นอย่างเดี๋ยวนี้ขี้คุยแท้
ขี้คุยเลยว่า
โอ้โหบ่ซี่ให้
บ่เศร้าบ่เศร้า
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
ครับเป็น
เราไปหามาน้องหมอน้องหมอเอาสบายดีป้า
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
มาโดนแล้วมา
มาโดนตื่นแล้ว
โอ้ปิ้งปลาพี่น้องหอมขนาดปิ้งปลาเด้อพี่น้อง
เลย
มันเป็นก้อยปลาพ่อมาเนี่ยก้อยเป็ด
ก้อยเป็ดก้อยเป็ด
เป็ด
สบายเลยสบายเลย
จะได้แซ่บจะได้แซ่บ
มาได้กินข้าวแล้วพี่น้องนี่มานี่ลาบเป็ด
ข้าวเจ้ากินข้าว
แซ่บบ่สายยัน
ไปนั่งดิ
น้ำโอ้ยไม่ได้แม่แม่
ก็บ่ย้ำออกมาเลยว่าวันโทษเลย
ลองกินโซ่ยังบ่เห็นลองทำดูสิแม่เดี๋ยวไปตามกินข้าวเขาจะได้เมาจะได้เนาะ
เบียร์หน่อยมา
เอา birthday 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 boy ลองซิดูเสียจะคำดูอันนี้ birthday boy เด้อสาวๆตั้งรัฐถามหาอยู่สาวมินนิโซตา เอฟ ซี มินนิโซตาถามหาป่าไปไซไปไซเนี่ยป่าป่าวัดป่าป่าทง
มาใหม่ปีใหม่ละเอา
เออเนี่ยเรา
กินลาบกินให้ข้าวยอดกินข้าว
เนี่ยเราเพื่อนอูเบอร์มาจิกมาส่งจิกมาส่ง
ลังเบียร์เรา
ลองดู
นั่งไปนั่งไป
ลองลองลอง
ปลา ปลา
อย่างเราอย่าง
ลองดูปลากัน
โอ้แซ่บหรอบ่ปลา
โอ้
กินข้าวเขาตายเนาะ
มันจะแซ่บนะเป็นยังไงเพื่อนสุดยอด
ไม่ชอบนะเนี่ยเขาบอกเคยเลย
On the rock ก็ได้แนวไหนก็ได้
เฮ็ดยังไงก็ฮะบัดเจ้านี่ว่าเคยน่ะเฮ็ดยังไงก็
เมื่อกี้เห็นคืออยู่เมื่อกี้เห็นคืออยู่
โอ้ยป่าป่ายานเมาว่ะ
ปลายาเมาอ่ะ
โอ้คือว่ากินบัวสาวยานเมาว่ะ
เขาพังเมื่อคืนนี้พี่น้องพี่น้องมากินลาบเป็ดเด้อมื้อนี้เด้อ
บัวสาวอ่ะ
ลาบเป็ดเจ้าหน่อย
เรียกว่าสายเดน่าทำหาอยู่นะผมไปใช่ไม่ดอกก็เปิดเลยตอนนี้
มันมี ฮะเอาใจไหนอ่ะ ก็เตะเตะบานมือ
โอ้หอมหอมหอม
ปิ้งเป็ดเลยกินข้าวเนี่ย
กิน เจ้าหน่อยเจ้าหน่อยกินปิ้งเป็ดกันมาซื้อปิ้งเป็ด
ซีมา
ขอแนบกินด้วยเพื่อนโอ้ปิ้งเป็ดนี่นะเอาก้นเอาก้นเลยสุกแล้วสุกแล้ว
โอ้แน่ใจ
เออปิ้งเป็ดเนี่ย
ฝากแม่
ปิ้งเป็ดเป็ดโอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
บ่มีบีขาดบีเว้ย
ขาดีคือว่าบีมันใส่มันเขาใหญ่
โอ้นี่เด้
เนาะ
นี่เด้นี่กดมันเลย
เด้
เอาปีกเนาะ
เอากด
ปิ้งเป็ดพี่น้องโอ้มันจะ
อันนี้กดมันนี่อันนี้เพิ่นที่ไปอาริโซนาเด้ที่นาเลยเด้เด้
เออพี่น้องแถวอาริโซนาเด้อเจอกันอาทิตย์หน้า
พี่น้องซานดิเอโกไปเจอกันเลย
เออพี่น้องซานดิเอโกก็ไปเจอกันอยู่อาริโซนางั้นสังสรรค์ตีบานกันเล็กๆน้อย
โอ้ลาเป็นแต่แซ่บเลย
ๆโอ้ครับ
คักละจองไว้เลยเด้อมันยังห้อนโพดเลย
มามา
มาเลยนะ
เราจองไว้เท่าไหร่
ถ้าไปทักทายสบายดีอันนั้นทักทายสบายดีอันยังก็ท่านประธานท่านประธานวัดลักคนเต้
วัดลาพอนตี้
มันจะอะไรป้าบีซี
เออ
เอ้า
วัดลาพอนตี้
มันใหม่เนื้อเลยปะ
เหลืออีกน้อยหนึ่งไม่ฮอตตะเขตหัวเหลืออีกน้อยหนึ่งไฟใหม่หมด
ก็เดี๋ยวมันซอดมาเลย
ซีดีเข้า ซีดีลาพอนตี้เข้าไปพวกอะไรวัด
แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย
ผู้เดียวเบิร์แล้วเนาะ
แซ่บเองเลย
มา
เอาหมด
ปิ้งปลาพี่น้องหอมมันจะแซ่บขนาดนั้นต้มเป็ดอันนี้ปิ้งลาบเป็ดแซ่บบ่ปลาแซ่บแซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บลาบเป็ดลาบเป็ด
เขาเอาล่ามาเด้
แม่นบ่
เขาเอาล่ามาแต่เฟสโนเลย
แม่นบ่เออ
กินกินข้าวแม่
เออเจ้าหน่อยเจ้าหน่อย
เข้าไปทางในมีแต่ผู้สาวเด้อ
Hi son, how are you?
Hi. Oh no. Am I part of your video?
Hello, hello.
Am I part of your video?
Yeah, yeah.
ເອົາສະບາຍດີສາວໆ
ສະບາຍດີ
ໂອ້
ເດີມາເດີ ກິນລາບເປັດເດີ ມາເດີກິນເຂົ້າ
ອັນນີ້ກໍໂຕໂຕສາວໆກັນໄປຈັ່ງໃດເມື່ອຄືນລວຍບໍ່ແຈັກພອດຢູ່
ບໍ່ໄດ້ກິນເປັດ
ແມ່ນບໍ່
ບໍ່ໄດ້ກິນເປັດ
ບໍ່ໄດ້ກິນເປັດ
ເອີ ລຸກມາຊິກິນໝູກັບງົວ ເອົາແມ່ຕົວ
ຕໍ່ໄປນີ້ສາວງົວເປັນໂຕພຸ້ນແຫຼະ
ແມ່ນບໍ່ກິນບໍ່ໄດ້ຕິບໍ່ມີແຂ້ວຊ່ວງນີ້ ເອົາງົວເປັນໂຕ
ຄັນມາເກົ້າໂລມັນເປັນປ້າໄດ້ສາມແສນປາຍ
ໂອ້
ເຫຼືອໃບດຽວນະຄັນສອງໃບກໍໄປ
ເປັນຈັ່ງໃດ
ສະບາຍດີ Happy Super Bowl ເດີ
Happy Super Bowl
Super Bowl ໄປລ່ວງໜ້າ
ເອີໂອ້ຍໃຜລວຍດິ
ລວຍໝົດທຸກຄົນ
ວ່າ
ລວຍມາບ້ານ
ລວຍ
ມາກັບບ້ານ
ໂອເຄໝູບຸຍລວຍ ກິນລາບເປັດກໍໂອເຄແລ້ວເນາະ
ເອີ ເອົາບໍ່ລວຍກໍຢ່າໄດ້ກິນລາບເປັດກໍຢ່າແລ້ວເນາະ
ເອີເຈີແຊບໃຫຍ່ສະບາຍດີເນາະ
ສະບາຍດີສະບายดี
ບໍ່ຢາກເມົາຄ້າງຢູ່ນີ້
ເອີ ເມື່ອຄືນນີ້ໄປ birthday ນ້ອງ
ບອກກັບມາຈັກໂມງຫົກໂມງເຊົ້າ
ຫົກໂມງເຊົ້າ
ໄວ້ວ່າ
ເອີ
ໂອ້
ອັນມາມາລ້ຽງຕໍ່ຢູ່ບ້ານອີກ
ວ່າເອົາເອົາສະບາຍດີລ່ະບໍ່ເຫັນໂດນເລີຍຄືວ່າບໍ່ໄດ້ເມົາບໍ່ມື້ນີ້
ບໍ່ ພັກຜ່ອນ ຊ່ວງນີ້ນະກິນບໍ່ໄດ້
กินไม่ได้ลาบเดี๋ยวลาบลาบอยู่ไหนลาบสิ้นอ่ะ
จังไรจะโอ้ thank you thank you หัวก็มันตอบให้เอาจากเซฟโน่เซฟเซฟโน่ไปจังไรไปจังไร
Good good นะโทรมาหาเจ้าของมันมาตื่นเช้ามามันซุกเจ้าของจู้ไปรถ
เอาสวัสดีจ้าว่าอยากเอาเอาลาบมาขายนะว่าโอ้โหเป็นพ่อค้าขายลาบเลยจ้าเป็นพ่อค้าขายลาบเลยที่บอก
The later I have
มามาได้มาน้องสาวโอ้ยมันจะไหนขึ้นไปจอยลงหลายในเอ็กซ์ไซส์
โอ้ยคิดฮอดอ้ายนี่แหละมาอย่างน้องเฮ็ดเวียกหลายอ้ายเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดเวียกอะไรเด้เฮ็ดเวียกอะไรเฮ็ดงาน
เป็นเป็นน้องสาวพี่เป็นได้กิน
เออนี่ตูดเป็ดนี่นะอันนี้อันนี้ก้นมัน
กด
ซิมมันด้วยกินแซ่บบ่
แซ่บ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 หอมมันหอมชื่อได้เรื่องมันเนาะ
เออขั้นหอมมันสิไปมาได้เรื่องอันนี้ก็แม่นก้นมันนี่นะเสียวยกไม่ให้เนี่ยอันนี้ก็แม่น
โอ้มันเนี่ยโอ้ไหวที่มันหลายกุ้นหลาย
ฮกกันฮกโตกูได้ไปซื้อมา
แม่นป่ะ
เออเดี๋ยวตูด
ไปซื้ออยู่ใกล้ๆนี่ว่ะ
เดี๋ยวตลาดบ้านเขาดิเดี๋ยวตลาดเปลี่ยนเดี๋ยวไปกินข้าวแม่เกี้ยปลา
เออ
เซิร์ชเซิร์ชได้เซิร์ชเอาเบียร์บ่เอาเหล้าบ่
ตักเหล้ากันมาเยอะ
มาเอาเหล้าคุมมาให้ให้
เฮ้ยเจ้าหน่อยเจ้าหน่อยเฮ้ยล้างได้ดิ
โยนความผิดให้มันนะมือที่สองเออทันทันมันดิเออเออบักฮาบักฮาเขียนจดหมายซื้อไว้แล้วนะมันอยู่หันมาอยู่มันบ่ออกมาเลยวันนี้มือที่สองที่ออกไปอีทั้งหน้าหันเดี๋ยวพี่โทร I want to talk to the right person. Okay, who in charge? I don't want to talk to the right person.
กินตีนเป็ดเด้อตีนคนบ่กินได้กินตีนเป็ด
ตีนเป็ดเด้อใครใครคือว่าตีนคน
มื้อนี้รับรองมวนมวนแน่ๆมาพี่น้องมาอันนี้ลาบเป็ดเด้อเด้อมาซิมลาบเป็ดโอ้หอมขนาดพี่น้องลาบเป็ดมาเด้อคำแรกแห้งมัน
เย็นแม่เจ้าเย็นมึงแม่มึงมา
เย็นไหมเย็นไหมเจ้าเย็นไหมเจ้า
เพื่อนที่จบตายเล่าหลายมันจะเออเดี๋ยวที่ไปไป
มาโอ้ยบักตุ้ยมุ้ยไปเออต้นก้นก้นเป็ดห้องมือเนี่ยเมื่อคืนนี่ครับมามันชื่อเป็ดชื่อ
มีมีแฮงมีแฮงโอ้โอ้
ถ้าพูดได้เสียแต่ว่าปักจะมาว่า
ผักสีผักสี
ปิดปิดแล้วกินข้าวคนเด้อปิดกันเด้อ YouTube แม่
อย่ามาเว้าอย่ามาเว้า
หยอกหยอก
มาได้ได้จูนละ
โอเคว่ะ
เคี่ยวกินเคี่ยวเข่าตีขาร้อนอ่ะ Thank you ครับ
เอาเสียนมาได้วันนี้
นี่ Thank you
อ่า
ลาบแซ่บ
มันเป็นที่มันมันว่า
เข้าครับใช่ขาดบีโมยบีแล้วค่อย
เขาเป็นเวที
กี้เจ้าเราผมว่า
เนี่ยกินกินกินเบียร์กินกินกินเบียร์มันขึ้นแล้วมันนี่กินข้าวกินมันกินเหล้ามันขึ้นแล้วมันสอดแจ้งอะไร
เอามาตามมันได้เพื่อน
จะใช้
เอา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 
เอาเบียร์มาตำเบียร์ตำมาโอเค
มึงก็เห็นเป็น
เอาจวดเด้อเหล้าแล้วคนละครึ่งกันเลยตัวครับเพื่อนมา
เบียร์วันเบียร์
เอานี่หัวมัน
เบิ้ล
หัวมัน
วัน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 โอ้ย
Thank you เวลา Take care ดีไร
ระหว่างเขากับพี่กิฟต์ระวังเอา
โอเคกินมันจุ
มันมาเขา
You want one two
แต่มันก็บ่ไปหรอก
เออบ่พอกิน
เอามามา Happy birthday Happy birthday เอามา
เออ
โบซ่าด้วย
เบิ้ลเบิ้ลเดี๋ยว
Happy birthday เอาเชียวไป birthday
Thank you thank you
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ
เมาอยู่หรือว่าพี่เนี่ย
มามาพี่น้องจวดจวด
อ่า โอ้คักคัก เจ็บ
แกงซุปโอ้ตับเลยเนี่ย ตับตับ เอา โอ้หอมขนาดต้มใส่กัน บักนาวดอง อืม ส้มๆนัวๆ โอ้หอมบักนาว แซ่บ
มันเอาพอถามเลยมันนอนได้เลยนะ
เป็นเจ้าโดดมาแล้วเป็นอยู่ดีมีแฮงอยู่อ่ะ
Yes sir. Good to meet you. มาตาม Good to see you. Long time แท้แล้วโดนโดนโดนแท้แล้ว
ดูสิ เสียแต่ไปแล้วละ
นอนสองชั่วโมงโอ้ไม่ไหว ขายอยู่คุณ กิน
เป็นยังไงประตูดิอยู่ดีมีแฮงอยู่
โอเค โอเค เข้าไปกิน
ว่าจะไงลูกพี่ไม่
เออลูกพี่โทรโทรหาเลย
เป็นไม่ใช่ก็บีซีเลยส่วน บีบีซีเลย เป็นกรรมการวัด
ของสวยนี่มึงมีโทรหาวะ
เมื่อกี้อันนี้มีแต่ไตมันกับตับมันนี่ไอ้
ของดีไม่ต้อง
แต่ของดีแล้วไอ้มาต้อนรับไอ้เอาข้าวไว้ให้อีกแล้ว
โอ้ระวังนะระวังหลังระวัง
ของดีไม่ต้อง เดี๋ยวคือผมไปเก้า
อ๋อมีเครื่องในเลยล้วนเครื่องในล้วน
แซ่บ
สดๆอยากไปเอาจากกันวันมันขายสดๆเลย
โอ้เครื่องในล้วนพี่น้อง เครื่องในล้วน
ของแซ่บของแซ่บเลย
แซ่บ
มาเก้าเลย
ข้างในล้วนๆเลย
สุดยอด
มา
เอาเอา
เอาละว่าแล้วว่า
เขาลิ้นอิ่มแล้วเมื่อคืนนี้
เออ ใส่ผักซีเข้าไป ให้มันให้มันมีรสรสจัดจ้านหน่อยหนึ่ง มามานี่ลาบต่อ ลาบได้เรื่องเลยลาบ ลาบเป็ดได้เรื่องเลย ไม่ยังเชี่ยวมาข้างอยู่ว่ะเมาข้างอยู่ว่ะ แซ่บ
เอาเห็นเสร็จแล้วแม่เต็กจะเห็นตัวของนักสมุลักกันได้บ่เป็นผู้สาวน้อยเด้อแม่เต็กกันเด้อ
มีแห้งก็จะสุกร้อนนี่ สุกแกงร้อน
เหลียวบัดนี้นะน้องนางสาวมีเต็กบ้านมองเผาเอ้ยเจ้าอย่าเที่ยวนะผมหลายมันสีคำบอลคำระยกเครื่องพิเศษของปากเทียมพ่อมือเราก็สมไปเลย
ครับครับ
ไอ้เห็นเสร็จแล้วแม่เต็กบ้านมองเผา
โอ้เป็ด ไตเป็ดด้วยไตเป็ดด้วยพี่น้องมา คำใหญ่ๆ มัน เจ้า
นำกันในมื้อนี้
ไม่ไม่
ไม่ไม่ยังไม่ไม่เบียร์แล้วจัว
มาปัง
เอาตามตามเออซุปเปอร์โบบ้านเพิ่นแน่นี่นะ
กี่มันบ่ได้อยู่เนาะ
พูดเบิร์ดแล้ววะ
นี่นี่นี่
ยังยัง
เสียงดวงมา
โอ้จอนนี่
อะไรห้าสิบหลัง
สาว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 
เหลือยังไง
มึงถึงแล้วมึงกับกูเซียวคืออยากเบาๆเสียง
เอาแม่ยังไงเจ้าผู้นำของเลย
เฮ็ดได้พลาดแน่นอนกดเปลี่ยนแต่พี่น้องเลย
มันเอามันเอาจันจันเนี่ยมันประมวลเยอะเยอะคือสมัยประมวล
มันหอม
บีดมันม้วนนี่ม้วนเบียดเออว้ายทำมีบีดตายมา
หอมงัวจังไค
มันแน่นแล้วมันว่าแบบว่าขึ้นขึ้นมันแง่งแง่ง
มันเบียดพอเนาะ
เป็นไง
เอาเพื่อนลองชิม
แซ่บ
นี่เลยแกงอันนี้ลาบเป็ดโอ้แซ่บหลาย
ดีอย่างเดียวไม่ยังมาเล่นไม่เนาะ
อ๋อหมักลอยฟ้าเหรอหมักลอยไม้จะไม่เข้าใจนะหมักลอยฟ้าเข้าใจเนี่ยคนบอกเคยกินไหวนะผักกล้วยเข้ามาวันนี้ครับเราไม่ได้ว่ากล้วย
มันมาบ่ได้กูส่วนนะ
คิวเมื่อวานวันนี้เลย
บ่กูเพิ่มมาไอ้ลูกพี่นี่นี่
เมื่อสบายเมาเลย
อิ่มอ่ะน้ำเนื้อน้ำเลย
ก็ตับล้วนๆเลยนะไตล้วนๆเลยเนี่ย
ผัก โอ้กินปานห้าอาหารตัวเนี่ย เว้ย โอ้ หลายคนได้ล่ะพอเลยที่บ่
เติมดีไลฟ์มาเรื่อย
Thank you.
จัดให้พี่ไม่เจอกันนาน ไม่เจอกันนาน
โอ้นี่
จังเลย
เอาปลาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ เอาปลาเอาปลาท้องโป่งมา ไอ้ก่อนเมนูนี่เอาปลาท้องโป่งมาไอ้น้อย
มาคือบ่ชอบมาเย็นเรา
มาเสียวเย็นรอเนี่ยเย็นที่บ่ได้บ่อยไปเสียวเลย
เอายังไงผมชอบ เย็นครับยัง
เรา
เราซื้อมาแล้ว
กินอะไร
เราชอบเราเล่ากันเลย
เอาปลาท้องโป่งมา มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว
ปลาเลย มามา น้อยกินดูท้องมัน
จับ
เดี๋ยว
ฮ้อนกินเย็นแล้วบ่แซ่บ
มีแต่คน
มีใส่ เนี่ย